สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ
วันนี้เป็นวันหวย
ค่ะวันนี้ก็เป็นคืนวันหวยออกนะคะ
พรุ่งนี้คืนออกลูกหลานมาขอโชคขอลาภคืนวันหวยออก
แอดก็จะมาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งไปฝากกับเอฟ
เอฟซีตารวยแล้วก็
ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าพญาบึ้งรูนี้นะคะเคยให้โชคมาแล้วนะคะ
เอฟ ซี ทางช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่ธรณีเจ้าแม่คงคา
อาจจะไม่ต่อเนื่องนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะงวดนี้มาขอใหม่เป็นงวดแรกนะคะ
โปรดขอโชคลาภให้กับลูกละออง channel
จะแม่นหรือไม่แม่นก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกัน
เอฟ ซีทางช่องนะคะ ให้มีโชคมีลาภด้วยนะเจ้าค่ะ
ในวันนี้นะคะ ในเย็นวันนี้นะคะ นี่นะคะแอดกำลังอธิษฐานขอโชคขอลาภกับตายายพญาบึ้งนะคะ
ตอนนี้ตายายประทานโชคลาภให้กับลูกหลานด้วย
แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุสาธุตายายเอ้ย
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ
ไอ้จะเล่าเบียดเบียนคนใจคนเจ้าของลูกพระเจ้า
เดี๋ยวเรามาทำพิธีพร้อมกันเลยค่ะ
ลูกไอ้ตายายไอ้ลูกตรองตรอง ลูกตาตา ไอ้ลิตรองลูกไอ้ลือไอ้ลือชนะออกเรียนจ้าตา ปึงตาตะเดียแรงตาไอ้ตรองตรองเนื้อตาสาธุสาธุสาธุ
ค่ะหลังจากไหว้อธิษฐานขอโชคขอลาภกับ ตายายพญาบึ้งเสร็จนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะหย่อนตัวเลขนะคะ เนี่ยนะคะเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเขียนศูนย์ถึงเก้าสองชุดนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาหย่อนตัวเลขไปด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุตายายลูกหลานขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี นะเจ้าค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหวยออกแล้วนะเจ้าค่ะ ขอคืนวันหวยออกนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นก็เคยขอคืนวันหวยออกนะคะ ตัวเลขก็ออกจริงๆนะคะ ครั้งแรกที่มาขอในรูนี้นะคะ ก็ช่วงนั้นได้หกสามนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะ ไม่ใช่งวดที่ผ่านมานะคะ งวดก่อนนู้นนะคะ ที่ออกงวดที่ออกหกสามแต่ก่อนนะคะ หลายงวดที่แล้วนะคะ นะคะ ขอแม่นๆนะเจ้าค่ะ นี่รูปพญาบึ้งใหญ่จริงๆเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุขอโชคสองตัวสามตัวนะเจ้าค่ะ ขอแม่นๆนะเจ้าค่ะพรุ่งนี้จะ ได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะคะว่าคืนนี้ตายายพญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ให้ตายายหาตัวเลขให้ก่อนนะคะ ค่ะก็หลังจากไหว้อธิษฐานเสร็จนะคะ ตายายพญาบึ้งก็คาบมาให้แล้วนะคะ งวดนี้ให้มาเร็วนะคะ เพราะว่ากรีดยางได้สองแถวนะคะ พอมาดูก็ได้ตัวเลขแล้วนะคะหกตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าตายายจะให้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเขาคาบมาให้สองกองนะคะ กองละสามใบนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกองแรกกันก่อนนะคะ นี่นะคะกองแรกนะคะ จับตัวนี้ก่อนเนาะเปิดไปด้วยกันเนาะจะได้เห็นไปด้วยกันนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นใบแรกคือหมายเลขสองนะคะ นี่นะคะลุ้นใบที่สองกันนะคะ ตัวไหนเนาะหมายเลขสี่นะคะสองสี่นะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะสองสี่สี่สองสี่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงก่อนเนาะกองแรกได้สองสี่เจ็ดนะคะ มาลุ้นกองที่สองไปด้วยกันนะคะ เอาใบนี้ก่อนเนาะนี่นะคะ ขอแค่สองตัวสามตัวได้หกตัวนะคะ นี่ค่ะเลขเจ็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เลขเจ็ดนะคะ เออเออแล้วก็มาลุ้นตัวนี้กันก่อนอันนี้ก็เจ็ดนะคะ มาลุ้นตัวนี้ไปด้วยกันนะคะ โอ้ยคืนนี้ให้ไวมากเลยค่ะ เลขสามแล้วก็ใบนี้นะคะ เลขหกนี่นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขพญาบึ้งคืนวันหวยออกนะคะ ให้มาหกตัวนะคะ กองแรกได้สองสี่เจ็ดนะคะสองสี่เจ็ดนะคะ กองที่สองได้เจ็ดสามหกนะคะ กองที่สองได้เจ็ดสามหกนะคะ ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ จับคู่สามตัวนะคะ แล้วก็สองตัวนะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ สองตัวตัดเล่นก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้นะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด สี่สามสามสี่ เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าคืนวันหวยออกนะคะ แอดก็มาขอให้แล้วนะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบจัดด่วนแล้วเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ตามนี้ได้เลยนะคะ สาธุ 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 ขอให้ตัวเลขตายายพญาบึ้ง เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามตัวเลขพญาบึ้งนะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ